ดูรายการคุณพุทธหรือเปล่าหมอดูอีกแล้วเจนญาณทิพย์ ยังไม่ได้ดูนะ เปิดรับบริจาคชื่อคนอื่นมา10 ปีคุณหนุ่มรับเรื่องร้องเรียนมาค่ะ รับบริจาคทอง เปิดรับทองจะนำไปไว้ที่เจดีย์แต่ ยังเก็บไว้ที่ตัวอยู่ค่ะมีคนร้องเรียนไปที่คุณหนุ่มกรรชัย
นั่นว่าน่าจะติด
ก็ไปพิสูจน์ดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้กูไม่รู้อะไรเลยว่าจริงไม่จริงกูไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย นี่แหละมึงไปยึดติดกับที่ผู้วิเศษมากก็สมน้ำหน้าไอ้พวกที่เชื่อ ชอบกับนักผู้วิเศษในโลกเนี่ย มันไม่มีหรอกเพอเจอร์กูจะบอกให้ สื่อสารได้ญาณอย่างรู้อดีตอนาคต ทำให้แบบ มึงเชื่อมึงศรัทธามึงดูแต่ละตัวดิสภาพเป็นยังไงอะนะสารรูปอะนะ เขาบอกเจดีรั่วก็งงว่ายานไม่บอกกูก็แปลกเหมือนกัน ยานไม่บอกหรือว่าเจดีรั่ว
อืม
อย่าไปโทษใครเลยว่ะจริงๆโทษพวกมึงกันเองนั่นแหละ ไปเชื่อกับสิ่งปัญญาอ่อนงมงายไร้สาระ ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย
ดูแต่ดวงคนอื่นดวงตัวเองไม่ได้ดู
อืม แฟนหนุ่ม
นะ
แฟนหนุ่ม
ลืมดูดวงตัวเอง
เจดีรั่ววะสั้น
ว่าสัน
กูฟังแล้วกูงงเลยอะไรว่าเจดีรั่ว
อีกอย่างอะไรนะพี่ชอบ
อยู่
เจดีรั่วคืออะไรวะ
อยู่ซื่อ
เออ
ทำไมอะเจดีมันเป็นที่ใส่น้ำเหรอวะหรือยังไงงง รั่วแล้วยังไงอะทำไมเจดีรั่วถึงเอาทองไปใส่ไม่ได้ แล้วทำไมต้องเอาทองไปใส่ในเจดี ก็เลยว่ากูงงแต่ละอย่าง
ขนลุกนะครับ
โจรขโมย
คนลุกว่าทองหรือคนลุกว่าเจดีย์รั่ว
โจรขโมยแล้วเอาทองไปใส่ในเจดีย์ทำไมอ่ะ
ๆเห็นเขาจะเล่นเรื่องนี้เนี่ย
ความเชื่อ
เล่นเรื่องพนันเรือล่ม
ใช่
พระนางเรือล่มทำไมเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกับว่า
เขาบอกว่าพนังเรือล่มมาเข้าฝันให้มาทำบุญตรงนี้
ไม่แล้วเขาจะเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
น่าจะ
ข้อหาอะไร
เบื้องสูงครับ มันมีที่เขาโดนเรื่องแอบอ้างเบื้องสูงด้วยครับ
โอ้โดนยาก กรณีนี้มันไม่เข้าข่าย น่าจะรอด เรื่อง112นี่ไม่เข้าข่ายอยู่แล้ว เพราะมันต้องเป็น
ดูหมิ่นหรือเปล่า
เขาเรียกอะไรนะมันต้องอยู่ใน ดูหมิ่นกษัตริย์ รัชทายาท
ราชวงศ์
หรือที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ทำให้ราชวงศ์แบบได้รับผลกระทบทางใจอ่ะที่เป็นภาษาโลหิตใกล้ชิดอ่ะ อันนี้มันไม่ได้ใกล้ชิดแล้วมันไปไหนต่อไหนแล้วมันนานมากแล้ว แอบอ้างว่าอะไรอ่ะเขาแอบอ้างว่าอะไรแอบอ้างเบื้องสูงอ่ะว่า ถ้าแอบอ้างเบื้องสูงต้องแอบอ้างพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันนะ แอบอ้างเชื้อพระวงศ์ในปัจจุบันไม่ใช่พระวงศ์ในอดีตที่หายไปตั้งเป็นร้อยปีไม่นับนะ กูเห็นหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้มีอะไรนะ อีร่างทรงกรมหลวงชุมพรอ่ะ
อืม
ที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายก็เอาผิดมาไม่ได้อ่ะ
ครับ
เพราะมันไม่เข้าข่ายอ่ะมันไปฟ้อง112ไม่ได้
เอออันนี้ก็ยัง
อืม ไม่รู้ว่า
เรียนจบอะไรมาคะ ทำไมถามทำไมมีอะไร
เขาจะชวนอาจารย์ไปทำงานหรือเปล่าครับ
จะสัมภาษณ์งานกูเหรอมาถามกูว่าเรียนจบอะไร อยากรู้รู้ไปทำไมล่ะ คือถ้ามึงอยากรู้กูก็ต้องตอบอย่างนั้นเหรอกูก็ต้องให้ข้อมูลกับมึงเหรอ แค่มึงอยากรู้เนี่ยนะมึงเป็นใครล่ะ ติดตามก็อยากทราบประวัติ กูพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไปหาดูเอานะ ประวัติกูในช่องต่างๆก็ตั้งเยอะตั้งแยะมากมายรายการทีวีก็สัมภาษณ์ไปหมดแล้ว พูดเรื่องการกินเจฟังหน่อยครับมึงก็ถามมาสิจู่ๆจะไม่กูพูดอะไรล่ะ อาจารย์เจนภาพลักษณ์ดีมากสุดท้ายข่าวสามมิติจอด อะไรวะ กูไม่เคยรู้สึกอะไรเลยเรื่องญาณทิพย์เนี่ยกูเห็นแล้วกูก็ตลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยกูดูล่าท้าผีคนอวดผีหาเหวอะไรกูรู้สึกตลกกูรู้สึกขำกูไม่เคยเชื่อเลย สมัยกูเป็นหมอดูกูยังไม่เชื่อเลยเอาจริงๆ แต่อีคนที่เชื่อนี่กูมหัศจรรย์มากทายหาแล้วก็ไม่ถูก บอกศพแตงโมอีก3 วันเจอวันนี้เลยจ้ะบอกว่าอยู่ใต้สะพานเจอกลางบ่อเลยเจอกลางแม่น้ำเลยไม่มีหาเลยถูกสักอย่างสื่ออะไรก็มั่วซั่วไปหมด กูงงไปเชื่อกันได้ยังไงทักอะไรกับมั่วทักอะไรกับพูดเพ้อเจ้อพูดอยากจะพูดอะไรก็พูด
พี่แท็กเคยเชื่อนะอาจารย์
ตลก
เราทำด้วยกัน
อีแท็กทุกวันนี้ตื่นแล้ว
ตื่นรู้
เมื่อก่อนพวกผมนี่แซวยับเลยครับขนลุกจังเลยค่ะ
ใช่
ตลก อะไรขนลุก ปวดขี้ไงในระหว่างการถ่ายทำรายการ
ลำไส้ไม่ค่อยดีครับ
ท้องผูกไงชอบจะมาปวดตอนอัดรายการทุกที
ไฟแดงเหรอพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ฟันกรามหมูขึ้นลา คืออะไรฟันกรามหมูขึ้นลา แม่เชื่อเรื่องหมอดูมากไปดูแฟนให้ผมว่าอยู่กัน ได้ไหมผมไม่สนใจ ได้ ไม่ได้อยู่คนสองคนไม่ใช่อยู่ที่หมอ บอกคนที่มางานคุณพุทธจะตุยภายใน1 เดือนผ่านมา3 ปีแล้วยังอยู่
<laughs> อันนี้หาจริง
<laughs> กูขำว่ะ และอีพวกนี้ก็ไปหลงเชื่อปัญญาอ่อนอะไรกันก็ไม่รู้ ไปนั่งงมงายนั่งกราบไหว้บูชาอะไรกันโอ้ กูเห็นแล้วกูขำ
ตายเลยล่าสุดพุททอล์ก ฉ่ำจ้า
ก็ทำได้ยังไม่นานเนาะ
ไม่นาน
รายการ
ใช่เพิ่งมีไม่นาน
เจนก็ทำคางศักดิ์สิทธิ์คางหมูศักดิ์สิทธิ์ ขายอันละ 3,000
อื้อหือ
พวกโง่วิ่งไปซื้อกันนะ โง่ดักโง่ดานกูว่าเดี๋ยวพอเวลาเจนญาณทิพย์มีปัญหาเรื่องไอ้นี่จริงๆนะกูว่าเดี๋ยวเคลี้ยงไอ้คางหมูเนี่ยกันชิบหายไว้ปวงกันหมดอะ เคลี้ยงทิ้ง คางหมู เหมือนตอนจอร์ดอะเอาลูกออกมาเผากัน เดี๋ยวนี่เดี๋ยวคางหมูเดี๋ยวเผาคางหมูบ้างเอา เตรียมก่อกองฟืนก็ได้เลยจ้ะ
คางหมูย่าง
คางหมูย่างอ่ะไม่ใช่คอหมูย่างนะ
จิ้มแจ่วรอ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มรอเลยโอ้ยมาทำน้ำพริกไอ้โอ้ยมาทำน้ำจิ้มเก่งนะกูชอบน้ำจิ้มมันอร่อยมากเลย เดี๋ยวเอาคางหมูมายำ คางหมูย่าง
เออ ค่ะทั้งซีฟู้ด
โคตรตลก อีฝากดวงไปอินเดียอีกกูเห็นแล้วกูขำ
คอยดู
ฝากดวงไปอินเดีย สภาพประเทศถูลู่ถูกังแบบนั้นมึงยังจะฝากดวงกันไปอีกนะอยู่ประเทศไทยสบายๆจะเอาดวงไปไว้อินเดียไอ้สันดาน น้ำไฟก็ดับบ่อยขาดบ่อยประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์อู่ข้าวอู่น้ำมึงอยู่กันดีๆไม่พอจะเอาดวงไปฝากอินเดีย กูงง แต่ละอย่างที่พวกมึงคิดกันเนี่ยตรรกะโคตรไม่ได้แล้วมึงก็ไปเชื่อกันไอ้สันดาน
แอบกินโรตีที่แปะรักแร้อะ
แหละ
อาหารการแดกก็ไม่น่าอุดมสมบูรณ์สักอย่างการขี้การเยี่ยวก็ลำบากลำบน อยู่ประเทศไทยดวงมึงอยู่ประเทศไทยดีๆไม่เอาถ้าเอาไปฝากอังกฤษกูจะไม่ว่าเลย
รู้ดี
เอาดวงไปฝากประเทศผู้ดีอังกฤษอย่างนี้กูจะไม่ว่าสักคำมึงเอาดวงไปฝากอินเดียฝากประเทศที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง ถ้าจะฝากมึงต้องฝากที่ประเทศที่เจริญกว่ามึงสิ มึงดันเอาไปฝากประเทศที่ต่ำกว่ามึง โอ้ยตายกูงง เอาไปฝากอเมริกาเอาไปฝากออสเตรเลียเอาไปฝาก อินโดนีเซียอะไรก็ว่ากันไปมึงเอาไปฝากอินเดีย โอ้ยตาย ตรรกะโคตรไม่ได้เลย กูงงมากแล้วคนก็วิ่งไปเชื่อไปฝากดวงกันเขาโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ไปเชื่อกับเขากูก็งงไปเชื่อกันได้ยังไง
เหมือนอะไรนะ ไปไหว้หลวงพ่อทันใจที่พม่าเนาะ
ทันใจเลยจ้า ผมว่าทันใจแล้วก่อน ทันมา3 ปีไม่ได้เลยนะครับทันใจ
ยุคนชนข่าวบอกว่าอาจารย์เบียร์จะแจ้งความเอาผิดกรณีวัดพระบาทไม่มีนะกูไม่เคยพูด ทุกคนลงใน TikTok ค่ะ ไม่รู้กูไม่ได้ดู ใครจะลงก็ลงไปเถอะเพราะกูไม่ได้พูด
ไปเพื่อเจอกันเอง
ไปคิดกันเองไปปรุงแต่งกันเอง
หมายถึงเรื่องฟ้องคนที่จะพูดถึงเรื่องเงินบริจาคหรือเปล่าครับ
คิด
ไม่รู้เหมือนกัน
ปัดไปหลาย
อืม ตอนแรกมันเท่าไหร่45นะ
คุณเจนจะไปโหนกระแส เชิญคุณเจนไปโหนกระแส อ๋อดี แต่ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับการพยากรณ์เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเชิญกูไปด้วยก็ได้นะกูอยากไป กูจะไปป่าชาดะอยู่กลางโต๊ะ อีพวกหมอดูร่างทรงไปเนี่ยเครื่องรางของขลังไปเนี่ยช่วยเอากูไปหน่อยนะโหนกระแส ช่วยชวนกูไปด้วยนิดนึงไปโต้กับเรื่องพวกนี้หน่อยไม่มีใครโต้ดีเท่ากูเชื่อกู ต้องให้กูไปเองอีพวกนี้ต้องเจอกู กูอยากปะชดะมากเลยอย่าเอาคนอื่นไปต้องกูเท่านั้น ถ้าหมอดูกับร่างทรงพิธีกรรมเครื่องรางของขลังยานอย่างรู้ยานวิเศษยานตรงเตง เนี่ยมาเอากูไปนี่
ไม่ตรงเอง
ต้องเอากูไปคนอื่นไม่ควรกูเหมาะสุด ต้องกูเท่านั้น
โอ้ถึงอุดมสมบูรณ์
อีเรื่องอะไรพวกเนี่ยกูนะเวลาโหนกระแสออกนะกูหมั่นแขวมากเลยอะ กูอยากจะไปแบบ เวลามันพูดถึงพิธีกรรมทำพิธีแบบนั้นแล้วได้แบบนั้นได้แบบนี้นะ กูอยากจะไปเอง กูจะไปทำให้มันคนมันเห็นชัดๆว่าความปัญญาอ่อนกับความฉลาดมันแตกต่างกันได้มากขนาดไหน มันจะได้เลิกงมงายไร้สาระกันสักที ไม่ตื่น ความเชื่อผิดๆมันมีมานานแล้วก็ใช่ไง แล้วมึงก็จะเชื่อมันต่อไปหรือไง นานก็ไม่ได้หมายความว่าดีนะ แฟนคลับคุณเจนเขาเยอะนะเดี๋ยวทัวร์ลงมาลงกูสิ กูด่าเง่ากระดกนะกูบอกให้กล้ามาลงกูไม่ล่ะอีพวกหมอดูร่างทรงนะมาลงกูสิกูกลัวเหรอ กูไม่เคยกลัวนะอีพวกเนี้ย ปัญญาอ่อนก็อยู่ส่วนปัญญาอ่อนไปอย่ามายุ่งกับกู อาบน้ำมนต์ช่วยไหมคะช่วยอะไรอ่ะช่วยให้มึงสะอาดขึ้นเหรออย่าลืมสบู่นะอาบน้ำมนต์นะพกสบู่ไปด้วย ถ้ากูกลัว กระแสกูกลัวคนจะมาด่ากูกูไม่มานั่งพูดอยู่อย่างนี้หรอก เกลียดใครอ่ะ เกลียดตัวกินไข่เกลียดอะไรกินน้ำแกง สวดมนต์บ่อยๆได้บุญไปได้แต่มึงจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะถ้ามึงสวดแล้วมึงไม่เข้าใจมึงไม่รู้เรื่อง
เขาลูก
มึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมวะ
เขาลูกนี้สวยนะ เหมือนภูเขาฟูจิเลย มันขึ้นเป็นอย่างเงี้ย
สูงมากดีนะ
เออ
เจ้ากรรมนายเวรสามารถทำให้เราป่วยได้ไหมครับไม่ได้จ้า เพอเจอจ้ามึงป่วยเพราะมึงเองจ้า ป่วยเป็นเบาหวานมึงแดกน้ำตาลเยอะก็ไปโทษเจ้ากรรมนายเวรทำให้มึงเป็นเบาหวาน มีอาอ่อน
เนี่ยทำไมเขาก็ยังอยู่กันได้นะ นะอันนี้ก็เชิงเขาเหมือนกัน
ก็มันโฉนดเขา เป็นร้านด้วยนะ
เออเป็นบ้านด้วยครับ
ว่า
ฟ้ามืดตึบเลย
ขีดช่องใช่
ถ้าสามีแอบมีชู้ ถ้าสามีแอบมีผู้หญิง มานานมากและผู้หญิงก็รู้ว่ามีผู้ชาย มีเมียแล้วเขาสองคนจะบาปไหมครับบาปจ้ะ แม่ขอให้แฟนมาผูกข้อมือพร้อมเงิน แต่เราสงสารแฟนค่ะเพราะเขาทำงานดูแลเงิน ทุกอย่างทุกใจค่ะ ทุกใจอะไรวะ แสดงว่าโรคเวรโรคกรรมไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับโรคเวรโรคกรรมคือโรคอะไร สมาธิ แล้วลมหายมันว่างไปหมด ใช่จิตกำลังเข้าฌานไหมครับไม่ใช่จ้ะ อธิบายความหมายของคำว่า พระคาถาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คาถาก็คำสอนนี่แหละ
โอ้วันนี้ไม่สูงอ่ะ
ทำไม พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันครับ ลูกรักลูกชังมันก็เป็นปกติอะมึงยังรักอะไรไม่เท่ากันเลย เวลามึงมีหมามึงยังรักหมาไม่เท่ากันเลยกูจะบอกให้ กูเนี่ยเคยมีหมาสองตัวกูก็รักไม่เท่ากัน มันจะรักเท่ากันได้ไงมันใช้ตัณหาก็มึงอยากรักตัวไหนมากกว่ามึงก็รักตัวนั้นมากกว่า ถ้ามึงใช้ฉันทะมึงก็จะดูแลมึงก็จะรักมันเท่ากัน มึงอย่ามาพูดว่าทำไมรักไม่เท่ากันตัวมึงเองยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มึงอยากจะให้คนอื่นทำ หัดกลับไปสำรวจตรวจตาตัวเองดูบ้าง ก่อนจะเรียกร้องอะไรจากคนอื่นน่ะ หัดดูตัวเองด้วยว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า ไม่ใช่เรียกร้องหาแต่คนอื่นแต่ตัวเองไม่คิดจะทำ มึงยังมีความเอียงเอียงลำเอียงอยู่เลย คือโรคที่หาแล้วไม่หายหาหมอไม่หายสักที คิดว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมค่ะไม่ใช่จ้ะเป็นเพราะว่าหมอยังไม่เจออาการโรคของมึง โรคอาจจะหลบจะซ่อนโรคอาจจะเรื้อรัง จนตรวจเจอยากมันหลบตรงไหนก็ได้ แต่สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้ว
Non-communicable
อย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะพิมพ์ซ้ำกูเป้วมึงนะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นโรคกรรมแล้วแบบหาหมอไม่แล้วไม่หายสักทีทางแพทย์เขามีชื่ออยู่ครับ เป็นโรคติดต่อมันเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังครับ พวกนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นโรคเหมือนพวกความดันเงี้ยครับมันรักษาไม่หายเบาห่วานอย่างเงี้ยครับมันรักษาไม่หาย
ใช ใช่คนมันไปคิดเองไงรักษาไม่หายก็เลยแบบว่าหาไม่เจอไม่ใช่แต่มันเรื้อรังจากพฤติกรรมมึงนั่นแหละ
ใช่
มึงทำอะไรต่อเนื่องซ้ำๆทำลายร่างกายตัวเองมาซ้ำๆจนมันรักษาไม่หายก็ feel กับดื้อยา พอเวลาดื้อยายารักษาไม่ได้มึงก็บอกว่ามารักษาไม่ได้มันจะรักษาหาอะไร เขาเตือนมึงเขาพูดกับมึงบอกมึงกินยามึง มาเท่าไหร่ก็เท่าไหร่มึงก็ไม่คิดจะปรับตัวพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการแดก แล้วมันจะหาเจอได้ยังไงอ่ะ